ยี่ห้อ เค เค บี Hobby Diary สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีบังพ่นตลกๆ อันหนึ่งที่ผมใช้ครับ Rodeo Masking Technique เชี่ยมีตั้งชื่อด้วย ผมมักจะมีปัญหาในการจัดลำดับบังพ่นสีครับ เลยชอบไปเจอพวกสันหรือขอบเล็กๆ ที่ทำให้เทปบังพ่นยึดไม่อยู่ จนไปเจองานประดิษฐ์กระดาษอะไรพวกนี้มั้งครับ ที่มันจะกรีดขอบเยอะๆทำให้สามารถเข้าโค้งหรือเข้ามุมได้ และขอบที่เหมือนกุ้นเสื้อผ้าคาวบอยนี่แหละครับ ช่วยออกแรงจับในทิศทางอื่น และสามารถพับไปตามมุมต่างๆ ได้ ผมก็เลยจะนำเทคนิคนี้มาใช้บ้างในบางครั้งครับ อย่างในตัวอย่างนี้ผมจะทำปิดก้อนหกเหลี่ยมจนครบนะครับ แต่จริงๆ แล้วไม่ต้องทำก็ได้ บังด้วยโรดิโอแค่ตอนเริ่มก็ได้ครับ และที่เหลือก็ใช้เทปบังพ่นแผ่นใหญ่ปิดไปเลย เพราะว่าประกอบเสร็จแล้วมันจะไม่เห็นรายละเอียดครับ มีข้อแนะนำครับ คือควรทำโรดิโอให้ใกล้เคียงกับจุดที่จะพับครับ เพื่อให้เวลาติดเทปอ่ะมันไม่ยุ่งยาก อย่างในตัวอย่างท่อนนี้ผมก็ทำให้มันเกินนิดนึงครับกะกะเอานะ อย่าไปซีเรียสว่าต้องไปวัดมัน ถ้าใครไม่เคยทำโรดิโอจะรู้เลยว่าจุดเนี้ยเวลาพับพับพับแล้วเทปมันจะลังกันเองมันจะแปลกๆ หลังจากนั้นก็ปิดงานให้เรียบร้อยครับกันสีเล็ดเข้าไป พอบังเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เอาไปพ่นสีเงินให้เรียบร้อย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปครับ Enjoy กันพลายี่ห้า